ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการตามหลักสูตรปฐมวัย โดยจัดกิจกรรม 6 หลักดังนี้ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
แม่มดหัดขี่ไม้กวาดพ่อมดหัดขี่ไม้กวาดแม่มดขี่พาดไปชนอีกาพ่อมดขี่พาดไปชนอีกา แม่มดจึงรีบพูดว่าพ่อมดจึงรีบพูดว่าขอโทษครับกรุณาให้อภัยขอโทษครับกรุณาให้อภัย
2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์
เจเจทำงานนะคะทำไมคะ
4. กิจกรรมเสรี 5. กิจกรรมกลางแจ้ง
สองน้ำข้าวเปลือกเรือน้องไว้ลานเก็บเรือได้1 ล้านพอข้าวใส่กันพาคนข้างหลังไว้ฟังพ่อหรือฟังแม่ฟังแม่
และ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา